สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลแอนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เราอยู่กันที่เดิมเลยเสรีไทย 68 แยก 1 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ค่ะพี่ๆขานะคะ วันนี้เรามีรถ 1 รุ่นที่เป็นสายครอบครัวแบบ 7 ที่นั่ง ใครหารถปีใหม่ไมล์น้อย คันนี้ไม่เกินจริงเลยค่ะ คันนี้ Toyota Veloz 1.5 Smart เป็นตัวรองท็อปนะคะคันนี้ปี 2023 มากับเลขไมล์แค่ 100,000 กิโล ขออภัยค่ะพี่ขา10,000 กิโลเท่านั้น ราคาตั้งขาย 619,000 บาท สวยแบบรอบคันเลย คันนี้ไปได้กันทั้งบ้านเลยค่ะพี่ขานะคะคันนี้ได้มากับสีแดงนะคะ ตัดดำแบบรอบคันเลย สวยมากๆเลยนะคะ ไฟหน้า Full LED ให้แล้วเรียบร้อย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้สวยครบเลยค่ะ คันนี้จะได้สีแดงตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีโครเมียมแบบรอบคันเลย ใครชอบถูกใจรีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลย ปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้ไม่เกินจริงค่ะ เลขไมล์ใช้งาน 10,000 กิโลเนี่ยราคา 619,000 บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆขาสวยแบบรอบคันนะคะล้อแม็กสี two-tone ก็มีมาให้จัดเต็มแล้ว กระจังหน้าแบบตรงรุ่นเลย คันนี้ไฟหน้านะคะใหม่มากๆแบบ Full LED นะคะตกแต่งด้วยสีโครเมียมด้านข้าง เหลี่ยมสันคมต่างๆ ไม่มีรอยบุบลักยิ้มพี่ๆดูได้เลยนะคะว่าสวยใหม่ขนาดไหนนะคะล้อแม็กนะคะสี two-tone ยางปีใหม่ๆเลยค่ะ แล้วก็ได้เป็นยางดันลอปด้วยนะคะ คันนี้ยางปี 2023 ติดตั้งมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้ว ด้านมือจับเนี่ยเป็นแบบ Smart Entry ด้วยนะคะ คิ้วนะคะกันสาดเนี่ยมีมาให้ครบเรียบร้อยเลย เดี๋ยวดูด้านใน โอ้โห ด้านในสวยงามมากมาพร้อมกับเบาะผ้าใยสังเคราะห์นิ่มๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงหัวเบาะเนี่ยตกแต่งมาด้วยหนังนะคะพี่ๆขาสวยแบบรอบคันเลยนะ เดี๋ยวแพลนให้ดูรอบๆนะคะ กล้องด้านหน้าก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว หน้าจอทัชสกรีน คอนโซลสะอาดสะอ้านพร้อมใช้นะคะนี่ ดูโครงสร้างตัวรถก่อนเลยนะคะ โครงสร้างพี่ๆดูได้เลยน็อตเนี่ยสีแต้มเดิมโรงงานอยู่ครบนะคะ สวยงามมากคันนี้นะฝาประตูตกแต่งมาด้วยสีครีมนะ ตัดกับสีดำสวยๆเลยค่ะนะสวยครบลงตัวเป๊ะเลยนะคะเสาบี เสาบีน็อตไม่มีแกะขยับค่ะนะคะ สวยมากๆเลยน็อตต่างๆพี่ๆดูได้เลยค่ะนะคะ เดิมแท้โรงงานทุกจุดรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านท้าย 7 ที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้แจ้งก่อนนะคะพี่ๆขา ดูได้เลยค่ะ โอ้โหสวยมาก ด้านหลังนั่งได้ หรือจะพับได้เช่นกันค่ะ นะคะสำหรับคันนี้ เบาะใยสังเคราะห์นิ่มๆเลยนะคะแอร์นะพี่พี่จ๋าแอร์เนี่ยจะอยู่ด้านบน ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะแอร์อยู่ด้านบนนะ ยาวไปถึงตอนหลังเลยค่ะ นะสำหรับคันนี้เย็นทั่วคันแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะใครชอบถูกใจหารถสายครอบครัวอยู่มาจัดไปได้เลยสำหรับคันนี้ปีใหม่ไม่น้อยมากๆนะคะไล่เรียงมาได้เลยสวยครบนะคะออปชั่นนี้ล็อกเด็กต่างๆก็มีมาให้ครบคันแล้วสำหรับคันนี้นะคะเบาะ ตรงนี้เป็นหนังนะสีขาวสวยๆเลยค่ะ กระจกเดิมแท้นะคะโตโยต้าทุกบานเลย เดี๋ยวดูด้านท้าย ด้านท้ายพี่ๆดูได้เลยนะคะกล้องถอยเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบดีไซน์ไฟยาวแบบ LED สวยมากเลยคันนี้มางั้นขออนุญาตเปิดให้พี่ๆดู เดี๋ยวขอ อ๋อคันนี้ต้องเปิดจากด้านหน้านะพี่ขานะคะเปิดจากด้านในเลย ไฟทับทิมต่างๆก็สวยพร้อมใช้ นะไฟ ด้านข้างเหลี่ยมสันคมต่างๆไม่มีรอยบุบใดๆเลยค่ะพี่ๆสวยมากๆเลยเดี๋ยวดูด้านใน เรามาดูโครงสร้างรถนิดนึงนะคะ เดิมแท้ทุกจุดเลยค่ะพี่ขาถ้าไม่สบายใจเรามีบริการตรวจรถให้274รายการโดยบริษัทเยอรมันเลยนะคะนี่ แอร์ด้านหลังก็มีมาให้ครบ สำหรับใครที่มองหารถสายครอบครัวนะคะก็จัดไปได้เลยเบาะเนี่ยปรับได้นะพี่ๆขา นะคะพับจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็ดันลงนะนะคะถ้ามือเดียวอาจจะยากนิดนึงนะคะต้องใช้สองมือ ฝาประตูต่างๆก็สวยครบพร้อมใช้ นะคะสำหรับคันนี้สวยงามมากเลขไมล์ใช้งานแค่10,000พี่ๆเจ้าของเดิมแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะกุญแจก็ Smart Keyless ด้วยขออนุญาตหยิบกุญแจนิดนึง นี่กุญแจก็เป็นแบบรีโมทน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ อ๋อนี่ที่สำคัญพี่ๆขาได้ blind spot มาด้วยนะคะถือว่าจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้เลย ประตูต่างๆก็ค่อนข้างกว้างเลยค่ะสวยๆเลยนะ กระจกต่างๆก็ตรงนี้เป็นปรับระดับนะคะแล้วก็กระจกเป็นออโต้ด้วยแล้วประตูล็อกกระจกด้านมือจับเป็นโครเมียมนะคะตกแต่งด้วยสีครีมสวยๆแบบรอบคันเลยด้านมือจับเนี่ยตกแต่งด้วยเคปล่ามาให้ด้วยนะคะถือว่าใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวแบบ7ที่นั่งนะด้านล่างนี่นะลูกค้าเดิมนะคะติดตั้งกันรอยมาให้ด้วยนะคะพี่ๆขานะถือว่าเป็นคนรักรถมากๆเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะนี่บอก เติมลมนี่มีให้ดูนะพี่ๆสำหรับใครที่เพิ่งอาจจะมีรถคันแรกนะคะก็มีให้ดูนะสวยครบเลยเดี๋ยว pan ให้ดูด้านในก่อนนะคะพี่ๆขานะคะตรงวางแก้วนะตกแต่งด้วยสีเบจสีครีมนั่นเองนะคะเดี๋ยว pan ไปดูได้เลยนะคะ ด้านหน้าสวยมากๆนะคะ มาเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ดูนะคะดิฉันชอบเบาะมากเลยเป็นคนชอบเบาะผ้า เนื่องจากดูแลรักษาง่ายปุ่ม engine นี่ ชอบเป็นคนชอบเบาะผ้านะคะลูกค้า ชอบแบบนิ่มๆ ดูที่หน้าจอได้เลย นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 10,507 กิโลเท่านั้นหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะขออนุญาต ลดเสียงนิดนึง ลดเสียงได้จากหน้าจอเลยนะคะ ขออนุญาตลดเสียงก่อนนะคะหน้าจอด้านกลางแบบทัชสกรีนค่ะ นะพี่ๆจ๋าเชื่อมต่อได้เลยนะคะเลือกภาษาได้เลยนะคะ นี่ นะคะหน้าจอได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วยเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยค่ะพี่ๆนะคะ Bluetooth USB นะคะสามารถเชื่อมใช้งานได้เลยแอร์นะเป็นตัวเลขแบบดิจิตอลฝั่งนี้เป็นแรงลมนะคะส่วนฝั่งนี้เป็นอุณหภูมิค่ะนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยพร้อมใช้มากๆด้านล่างนะคะจะมีเตือน belt ด้วยนะคะลูกค้าขานี่ค่ะถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยของเขานะคะเกียร์ออโต้นะคะเบรกมือแบบไฟฟ้าให้ด้วยด้านข้างมี wireless charger นะคะออปชั่นถือว่าจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเบาะใหม่มากๆพี่ๆเพราะว่าเลขไมล์ใช้งานแค่ 10,000 เท่านั้นนะคะ ด้านข้างมี ambient light มาให้ด้วยพวงมาลัยก็หุ้มด้วยหนังสวยงามมากลงตัวสุดๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ นะคะด้านบนนะคะกล้องนะคะเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะไฟได้เป็นแบบ LED ด้วยค่ะนะคะม่านบังแดดยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะพี่ๆขาถือว่าคันนี้สวยมากฟิล์มเดิมแท้ 3M ด้วยค่ะแอร์แบ็ก7ใบความปลอดภัยจัดมาให้ล้นแล้วสำหรับคันนี้นะใครชอบถูกใจก็เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยไป เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นแล้วก็รุ่นรถอีกสักหนึ่งรอบ ขออนุญาตปิดเนี่ยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Veloz นะคะ 1.5 ตัว Smart ปี 2021 ค่ะคันนี้มากับเลขไมล์ใช้งานแค่ 10,500 กิโลเท่านั้นนะคะราคาตั้งขาย 619,000 บาทสีแดงสวยๆแบบ 7 ที่นั่งคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆ84 งวดได้เลยค่ะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะคะใครชอบถูกใจรีบเข้ามาดูรถตัวจริงแล้วก็พาครอบครัวเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ